ผมขอซื้อไลน์คุณได้ไหม1,000
ได้ได้ได้
นี่คุณให้ไลน์ผมเพราะเงินเลยนะเนี่ย
เอาพูดอย่างนี้ได้ไงวะก็ขอเองไม่ใช่หรอเสนอเองไม่ใช่หรอ
เอาก็ นี่คุณน่าเงินมากเลยนะครับเนี่ย
เอาพูดอย่างนี้ได้ไงอะ
สวัสดีครับผมดำดอทดมครับผมและวันนี้ครับผมอยู่กับพิซซ่า
สวัสดีครับ โมโตพาซ่าครับจากช่อง Motroplazza ครับ
ครับพิซซ่านะครับผมก็มากับน้องตู่คันนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งเองนะครับเขาโหวตกันในช่อง
อ๋อเขาบนช่องนะครับ
ใช่
C300 สุดจัดคันนี้เราจะไปซื้อลายสาวกันในราคา 1,000
ซื้อลายสาวที่ไหนโดนด่าไปเนี่ย
ใช่ <laughs>
ผมไม่เกี่ยวนะผมเป็นแค่ตัวแสดงนะครับจริงๆผมไม่มีตังค์นะครับทุกคน
ขอซื้อลายสาวดูสิ1,000เนี่ยเขาจะให้ไหมก่อนไปชมก็กด Like กดแชร์ด้วยนะครับไปดู
มา ให้ผมก็ได้นะ ไป
ไอ้ควายเออไม่ได้ AI มันไม่ได้ AI เหี้ย อันนี้ไม่ได้ AI ไอ้เวร
โทษนะครับ พอดีผม เพิ่งมาเรียนที่นี่ครับ
อ๋อค่ะ
ผมเห็นคุณน่ารักดีครับพอดีผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อพอดีว่าไม่สะดวกจริงๆอะค่ะ
อ๋อขอไลน์ไม่ได้ครับ
ไม่สะดวก
อ๋อ ถ้างั้นผม ขอซื้อไลน์คุณ1,000ได้ไหมครับ
อ๋อไม่เอาดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ1,000ก็ไม่เอาครับ
ไม่เอาค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
หนูรู้สึกว่าไลน์มันเป็นแบบของส่วนตัวแล้วก็แบบไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ให้เงินมาอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นจะมองหนูไม่ดีด้วยอะไรเงี้ย หนูให้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โทษนะครับ ตึกนิเทศไปทางไหนอะครับ
อยู่ทางเนี้ย
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเพิ่งขึ้นปีหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้พี่อยู่ปีไหนครับ
ที่สองค่ะ
อ๋อปีสองครับพอดีผมเพิ่งเข้ามายังไม่รู้ ยังไม่รู้แบบตึกอะไรจะไปเรียนอะไรเงี้ยไม่มีเพื่อนเลยพี่
อ๋อ
ผมขอไลน์ไว้ได้ไหมครับ
เอาไว้คุยเหรอคะหรือว่าเอาไว้ทำอะไร
ก็คุยด้วยแล้วก็เกี่ยวกับการเรียนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่มีเพื่อนเลยเหรอคะ
ยังครับเพิ่งเข้ามาครับผม
ไม่ดีกว่าเลยค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าจะขอซื้อไลน์1,000ได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับก็ขอบคุณมากครับพี่ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
โทษนะครับ
ค่ะ
คืออันนี้คือเป็นป้ายรถไปที่ไหนครับ
อ๋อป้ายไปตึกฟิล์มค่ะ
อ๋ออันนี้จะไปไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวคิดว่าจะไปหาเพื่อนที่ตึกฟิล์มอะค่ะ
ผมเพิ่งมาเรียนที่นี่ใหม่ครับผมเรียนคณะนี้เหมือนกันครับขอไลน์มาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อจริงครับ
จริงเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผม
อืมนะคะ
อันนี้ให้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะทำไมคะ
อันนี้ค่าไลน์ครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะแค่ไลน์เองค่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ตึกฟิล์มป่ะครับ
ค่ะตึกฟิล์มอยู่ด้านหลังค่ะ
พอดีผมเพิ่งขึ้นปีหนึ่งมาครับยังไม่รู้ตึกไหนเป็นตึกไหนอันนี้พี่อยู่ปีไหนครับผม
อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋ออยู่ปีหนึ่งเหมือนกันขอไลน์ไว้ได้ไหมเรายังไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่รถพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
หนูขอติดรถไปหน้ามอด้วยได้ไหมอะ
จริงไหมเนี่ย
ไม่หนูเล่น
อ๋อ นึกว่าจริงไปได้นะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
คือตึกนิเทศป่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะตึกนิเทศ
อ๋อแล้วอันไหนคือตึกภาพยนตร์นะครับ
นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ
อันนี้เรียนคณะอะไรครับ
นิเทศค่ะ
อ๋อนิเทศเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีผมไม่มีเพื่อนเลยดิชื่ออะไรครับ
มินค่ะ
อ๋อถ้างั้นผมขอไลน์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
อืมไม่ดีกว่าค่ะปกติไม่ค่อยให้ไลน์ใคร
อืมผมขอซื้อไลน์คุณได้ไหม1,000
พันหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ผมมีเงินอยู่ครับใช่แค่ไลน์ครับ
ละแค่ไลน์ใช่ ได้ได้ได้
นี่ครับ โอ้ ได้ไลน์จริงด้วยนี่คุณให้ไลน์ผมเพราะเงินเลยนะเนี่ย
เอาพูดอย่างนี้ได้ไงวะก็ขอเองไม่ใช่หรอเสนอเองไม่ใช่หรอ
เอาก็ นี่คุณน่าเงินมากเลยนะครับเนี่ย
เอาพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โอเคครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับเมื่อกี้คือแบบคนแรกที่ของผมอ่ะเขาก็ friendly นะแต่เขาก็อาจจะแบบยังไม่ไว้ใจเราไงแต่คนที่สองก็ friendly กว่านะเท่าที่เจอมาเมื่อกี้ถ้าผู้หญิงมาขอเราก็อาจจะให้อะไรอย่างงี้แต่ผู้หญิงเขาก็อาจจะให้ยากหน่อย
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยวิจารณญาณแต่ละคนแต่เมื่อกี้ก็คือปกติเท่าที่เราคิดไว้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่อยากให้มีดราม่านะครับเป็นการ
อ่าครับ อ่า ครับ ไม่อยากให้มีนะครับเพราะเราสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละครับวันนี้คือเราไม่ได้นัดกันมาก่อนนะว่าจะเจอกันนะ
ใช่ใช่ ครับเจอกันแล้วก็ถ่ายเลยนะครับผมเป็นการถ่ายคลิปเพื่อสะท้อนให้ทุกคนเห็นภาพนะครับผม
อ่าครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบกด Like ใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะครับผมใครที่อยากจะดูก็ไปดูได้นะไม่ค่อยจะลงคลิปแล้วครับชื่อว่า
ขอบคุณ
Motroplazza ครับขึ้นตรงนี้
ช่อง Motroplazza นะครับผมใคร
นี่ใครตัด
อยากเห็นการพัฒนาการของรถคันนี้นะครับ
ไม่พัฒนาการแล้วพอแล้วครับ
<laughs> พอแล้วเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวมันจะลบ